แล้วครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับไคเซอร์นะครับผมก็วันนี้ก็มารายงานความคืบหน้านะครับ หลังจากทำ patch มานะครับผมตอนนี้เพิ่มมาอีกสามตัวนะครับของวันนี้ครับ หลังจากนั่งทำมาทั้งวันนะครับผม อ่ะตัวแรกคือผม remodel ตัวไอซิอุสนะฮะเนี่ยครับเป็นตัวบักเอฟออกมาเลยใหญ่มากเห็นไหมฮะ อ่า บางคนบอกโอ้ยอาซิอุสแม่งตัวเล็กเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับผมผมไม่เล็กนะครับตอนนี้ ใหญ่มากครับผม ต่อไปดาร์กไลครับดาร์กไลผมก็ลดขนาดลงนะครับเมื่อวานมันตัวใหญ่เกินไปนะครับตอนนี้ลดขนาดลงเหลือ แค่นี้นะฮะ อ่าพอดีพอดีนะครับผมนี่คือตามขนาดจริงนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่เข้ามาใหม่นะครับอีกตัวคือ ฟิโอเน่นะครับผมนี่ฟิโอเน่ดิ้นได้ขยับได้นะครับโมเดลขยับได้จ้ะเนี่ยขยับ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 อ่าต่อไปมานาฟี่ครับผม อ่า แล้วก็ได้ทำการรีขนาดของเชมี่กับอ่าเชมี่สกายฟอร์มนะฮะ สรุปก็คือวันนี้ก็ได้แค่นี้กูนะครับผมก็ หวังว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ครับอีกไม่กี่ตัวแล้วสู้ๆสองสามวันก็คงจะเสร็จแล้วมั้ง หวังว่านะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ